สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาสาวลาวเรียนไทยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลาวนะคะ วันนี้ก็มาเป็นนางเสือดาว อันนี้เป็นเสื้อของแม่คูณนะคะ พอดีว่าน้องตุ๊กตาไม่มีเสื้อแขนยาวนะคะ ก็เลยใส่เป็นของแม่คูณมานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเปียงจะมารีวิวนะคะ ต้นยางของน้องตุ๊กนะคะ ของพ่อของแม่นั่นแหละนะคะ แล้วก็คือเป็นต้นยางที่นำเข้ามาจากประเทศไทยใน 9 ปีที่แล้วนะคะ 9 ปีที่แล้ว ตั้งแต่น้องตุ๊กเรียนห้อง ป.4 นู่นเลยค่ะ ยางพาราที่สวนนี้นะคะ ก็ปลูกได้ 9 ปีแล้วนะคะ เข้าปีที่ 9 แล้วนะคะทุกคน แล้วก็คือยางพาราเริ่มกรีดตั้งแต่ตอนที่ได้ 5 ปีนะคะทุกคน 5 ปี แล้วก็เริ่มกรีดยางนะคะ กรีดมาได้ประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าต้นยางนะคะ ซึ่งเป็นต้นยางของประเทศไทยตอนที่เอามาปลูกนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่ายังไงคะ ต้นยางที่เอามาปลูกนี้นะคะ ก็ข้ามมาจากฝั่งไทยนะคะ ในสมัยนั้นก็จะแบบซื้อต้นละ 5,000 กีบนะคะทุกคน ต้นละ 5,000 กีบ ต้นละ 5,000 กีบนะคะ ก็สมัยนั้นก็ถือว่าธรรมดา ก็ถือว่าไม่แพงมาก แต่ ณ ปัจจุบันนี้คือก็แพงอยู่นะคะ ถ้าเราจะไปซื้อแบบนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องเตงมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ยางนี้นะคะ เป็นยางพันธุ์ 251 นะคะทุกคน เป็นยางพันธุ์ 251 นะคะ ส่วนพ่อสมศักดิ์ก็นอนที่สวนยางเลยแหละค่ะ พ่อสมศักดิ์นอนแล้วก็ตื่นมานะคะ พ่อสมศักดิ์ก็ต้องไปกรีดยางค่ะ ตื่นมาแล้วพ่อก็ต้องไปกรีดยาง พ่อตื่นปกติก็ พ่อสมศักดิ์นะคะ ก็จะตื่นประมาณตี 1 ตี 2 นะคะ เพื่อตื่นที่จะมากรีดยางนะคะ เพราะว่าคนกรีดยางน่าจะรู้กันดีว่ากรีดในช่วงเวลานี้ค่ะ แล้วพ่อตื่นมานะคะ พ่อกรีดยางเสร็จ คือพ่อกรีดคนเดียวนะคะ ส่วนแม่น้องตุ๊กอะไรก็นอนกันที่บ้านนะคะ แล้วก็พ่อตื่นมาพ่อกรีดยางใช่ไหมคะทุกคน พ่อตื่นมากรีดยาง แล้วก็เสร็จก็ประมาณ 7 โมงเช้านะคะทุกคน ก็ใช้เวลานาน เพราะว่าพ่อกรีดคนเดียว แล้วก็ยางมันเป็นหลายร้อยนะคะ เป็นหลายร้อยเป็นพันอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยต้องใช้เวลาในการกรีดด้วย ยิ่งแบบยางมีแบบมันเต็มต้นใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบมีการผลัดเปลี่ยนอะไรกันด้วยนะคะทุกคน คือหมายถึงว่ามันจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็มันจะแบบมีต้นที่แบบว่าต้องจกเนาะ ภาษาลาวเขาเรียกว่ามันต้องแบบจกออกมาวางไว้ตรงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ เป็นยางพันธุ์ 251 นะคะทุกคน ที่นำมาแต่ฝั่งไทยนะคะ มาปลูกที่ฝั่งลาวนะคะ พอดีว่าเห็น FC บอกว่าน้องตุ๊กตาช่วยรีวิวให้ดูหน่อยว่า ยางจากประเทศไทยอ่ะที่มาปลูกที่ลาวเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วอยากให้พ่อรีวิวอยู่นะคะ แต่ว่าพ่อเหนื่อย พ่อก็เลยขอพักผ่อนก่อน แล้วน้องเตงก็เลยไม่อยากรบกวนพ่อนะคะ น้องเตงก็เลยโอเค เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูแบบนี้ก็ได้นะคะ พ่อสมศักดิ์เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กรีดยางแล้วหน้ายางคือจะสวยมากๆนะคะ พ่อเป็นคนหนึ่งที่กรีดยางสวย แล้วก็ มีคนที่เป็นชนเผ่าม้งนะคะ มาขอตายางจากพ่อสมศักดิ์นะคะ เพื่อที่จะเอาไปต่อ เพื่อที่จะเอาไปปลูกนะคะทุกคน ซึ่งพ่อเองก็ไม่ได้คิดตังอะไรนะคะ พ่อบอกว่าอยากได้ก็มาเอานะคะทุกคน ซึ่งหนูก็งงว่าทำไมพ่อต้องขีดหน้าอะไรอย่างนี้ด้วย ขีดทุกต้นเลย คือมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามพ่อนะคะ ตอนที่เอามาปลูกตอนน้องตุ๊กอยู่ห้อง ป.4 นะคะ ส่วนปัจจุบันนี้ก็น้องตุ๊กก็จบแล้วนะคะ <laughs> จบแล้ว จบ ม.7 อะไรแล้ว เรียนต่อที่ไทยแล้วนะคะ แล้วก็พ่อนะคะจะได้คำชมจากชาวบ้านนะคะ บอกว่าพ่อกรีดยางสวย แล้วก็รู้จักการดูแลต้นยางที่ดีมาก คือ <coughs> พ่อสมศักดิ์อะค่ะ คือที่กรีดยางเป็นกรีดยางสวยแบบนี้นะคะ เพราะว่าพ่อเรียนมาจากภาคใต้นะคะ เพราะว่าตอนสมัยนั้นพ่อก็เคยแบบไปอยู่ทางภาคใต้ของไทย แล้วก็เคยแบบไปกรีดยางอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน พ่อเคยแบบไปอยู่ทางฝั่งไทย แล้วก็ไปกรีดยาง ไปเรียนรู้ในการกรีดยาง แล้วพ่อก็นำมาที่จะกรีดยางของตัวเอง แล้วก็นำมาปลูก ซึ่งพ่อเองก็จะรู้ว่าสายพันธุ์อะไรยังไงนะคะ ยางถึงจะออกดี แต่พ่อบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนกรีดด้วย แล้วก็สถานที่ที่เราปลูกด้วยนะคะ ซึ่งที่ดินที่เนี่ยก็ถือว่าดี แล้วก็ตอบโจทย์ต่อกับการปลูกยางพาราด้วยค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะทุกคน ยาง 251 นี้มีแค่พ่อคนเดียวที่แบบมีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนก็มีไปทั่วเมืองล่องซานแล้วนะคะ ซึ่งพ่อเองก็ดีใจที่ว่าโอเค ถือว่าเราก็เป็นคนที่ว่านำมาแล้วก็แบบเผยแพร่ให้กับหลายๆคนได้นำไปปลูกด้วยค่ะ แล้วน้องเตงก็ดีใจนะคะที่มียางพาราเป็นของตัวเองนะคะ ถึงแม้ไม่ใช่ของหนูแต่ก็เป็นของพ่อกับแม่แหละค่ะ ซึ่งหนูเองก็ดีใจเพราะว่าการมียางพารามันก็ถือว่าเป็นรายได้ของครอบครัว ก็คือเป็นรายได้หลักของครอบครัวหนูเองค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ตอนแต่ก่อนตอนที่ยางของตัวเองยังไม่ได้กรีดนะคะ พ่อกับแม่ก็ไปรับจ้างกรีดยางที่ฝั่งไทยนะคะทุกคน ทางหนองคายนะคะ ทางจังหวัดหนองคาย แล้วก็พ่อกับแม่เอง หลังจากที่เลิกการกรีดยางที่จังหวัดหนองคายแล้ว พ่อกับแม่เองก็มารับจ้างกรีดยางที่ทางฝั่งลาว แต่ก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยถามพ่อกับแม่ว่ารายได้ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนั้นทางไหนดีกว่ากัน แต่ก็แล้วแต่เนาะ เพราะว่ามันอยู่คนละประเทศ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ และเราก็ควรที่จะเข้าใจด้วยค่ะ แล้วก็พ่อแม่ก็มารับจ้างกรีดยางที่ทางฝั่งลาวนะคะ แต่ว่าพอยางของตัวเองที่เริ่มจะกรีดโอเคละ ก็เลยมากรีดยางของตัวเองนะคะ จนถึง ณ ปัจจุบันเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งพ่อกับแม่เองก็เป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ และหนูก็เชื่อว่าหลายๆคนที่กรีดยางคือต้องเป็นคนที่ขยันมากๆ เพราะว่ามันต้องตื่นแต่เช้าๆดึกๆเพื่อมากรีดยางพารานะคะ กรีดแล้วยังมีเวลาหยอดอีกด้วย ต้องแบบมีเวลากรีด แล้วก็มีเวลาหยอดยางอีกด้วยนะคะ ซึ่งยางยอมรับว่ายางไทยนะคะทุกคน คือยางไทยนะคะ ทุกคนยอมรับว่า คือตอนที่ ถ้าย้อนไปประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ คือ โอ้โห มีแต่ยางของคน ยางจีนนะคะ ยางจีนก็คือเป็นยางของคนจีนนะคะทุกคน ยางจีนก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากคนจะใส่ยาอะไรประมาณนี้ มันเคยมีประเด็นแบบนี้มาแล้ว ก็แล้วแต่คน เพราะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้ว่าคุณห้ามใส่นะ อันนี้ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งพ่อไม่เคยใส่ยาอะไรเลยนะคะ พ่อแค่แบบใส่อะไรที่มันบำรุง แบบทำให้ต้นยางมันแบบสวยงาม ออกน้ำยางดีอะไรแบบเนี้ย คือแบบมันก็แบบใส่เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนะคะทุกคน ก็คือ หลังจากที่พ่อมาปลูกแล้วก็เริ่มมียางไทยเริ่มมากขึ้นนะคะทุกคนเนาะ แล้วราคายางที่ลาวในตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ต่อกับหลายๆ คนที่กำลังกรีดยางพาราอยู่นะคะ ซึ่งเมืองล้องซานตอนนี้คือแขวงไซสมบูรณ์ตอนนี้ยางพาราเยอะมากๆ เลยค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็ยางพาราก็เป็นอาชีพหลักๆ ของครอบครัวหนูเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน แต่ว่าถ้ามีที่ดินก็อยากที่จะนำมาปลูกอีกครั้งนะคะทุกคนเนาะ แต่ยอมรับนะคะ ยางไทยนี่คือแบบ ยางอะไรก็ไม่สู้ยางไทยจริงๆ ตอนพ่อไปเรียนอยู่ทางภาคใต้ก็นั่นแหละ พ่อได้ความรู้มาแล้วพ่อก็นำมาพัฒนา พ่อ อันขีดขีดขีดนี่คือหยังพ่อ ไอ้ที่ขีดขีดขีดแบบนี้นะมันคือหยัง
ใส่หมวกน้ำฝนมันรั่วลงเด้ เอาไปกรีด
อ๋อ ก็คือแบบว่าเวลาที่ใส่หมวก คือเวลาน้ำฝนย้อยลงมา เราต้องกรีดให้มันเว้นจากหน้ายางเนาะ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ตอนที่ใส่หมวกยางใช่ไหมคะทุกคน มันจะมีน้ำไหลลงมาไว้ช่วงเวลาที่ฝนตกนะคะ เราก็ต้องกรีดเพื่อที่จะให้มันไหลไปตามร่องที่มันจะไม่ให้โดนหน้ายางตรงที่เรากรีดนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่สองนะคะ หน้าแรกจะอยู่ทางฝั่งนี้ ฝั่งหน้าแรกนี่คือมันเริ่มจะ เราสามารถกรีดซ้ำได้นะคะ แต่มันจะขึ้นกับด้วยว่าเรากรีดสวยมาแค่ไหน แล้วเนื้อยางมันก็จะฟื้นฟูขึ้นมา เราสามารถกรีดซ้ำอีกรอบได้นะคะ ใช่ ถ้าเรากรีดไม่ทำให้หน้ายางพังนะคะทุกคน เราก็สามารถที่จะมากรีดอีกรอบได้ในช่วงปีถัดไปถ้ามันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะลองมาสังเกตดูใกล้ๆ นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ในการ อันนี้พ่อกรีดเสร็จประมาณ 7 โมงตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงแล้วนะคะทุกคน ช่วงประมาณ 10 โมงก็ถึงจะเอาน้ำกรดน้ำอะไรมาหยอดเพื่อที่จะให้มันแข็งตัวนะคะทุกคน นี่ก็เป็นน้ำยาง ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าวันนี้น้ำยางไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่นะคะ น้ำยางไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่ พ่อกับแม่บอกประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นมีด คือกรีด 2 วันแล้วก็พักวันหนึ่งค่ะ กรีด 2 คืนพักคืนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะเราจะให้ช่วงเวลาที่ต้นยางหายใจด้วย <laughs> ไม่งั้นต้นยางตายแน่นะคะ อันนี้ก็เป็น ก้อนขี้ยางนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มองถามว่า เอ๊ะ มันกลิ่นเหม็นมากไหมทุกคน คือมันมีกลิ่นเหม็นใช่อยู่แล้วค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าพวกยางพารามันมีกลิ่นเหม็นอยู่แล้วนะคะทุกคน อันนี้มันคือเรื่องจริง มันมีกลิ่นเหม็นอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นที่เหม็นนะคะทุกคน แต่มันก็คือกลิ่นของเงินนะคะ กลิ่นของเงิน เพราะว่าที่แบบบางคนแบบอีนางเกลียดอะไรประมาณนี้ มันก็มี แต่บางคนก็ไม่ชอบ แต่แรกๆก็ไม่มีใครชอบค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันก็ค่อนข้างแรงอะเนาะ แต่ว่าพอเราอยู่กับมันนานๆไปมันก็ชินไงทุกคน มันเกิดเป็นความชิน แล้วก็คุ้นเคย แล้วก็อีกอย่างคือมันสามารถที่จะดูแลเราได้ คือแค่เรามีความขยันในการมากรีดยาง ในการเพียนต้นยางอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถที่จะหาตังค์จากมันได้ ถึงแม้ว่ามันจะเหม็น แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็แค่เหม็น คือมันไม่ทำร้ายในชีวิตเราสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน มันก็โอเคนะคะ สำหรับคนที่แบบไม่ชอบอีกจริงๆ ไม่ชอบกลิ่นนี้จริงๆก็ไม่เป็นไร <laughs> แล้วแต่เลย เพราะว่าชีวิตของหนูใครที่แบบว่าจะมาเป็นลูกเขยนะคะ ใครจะมาเป็นลูกเขยพ่อสมศักดิ์ก็ต้องแบบรับในตรงจุดนี้ให้ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญของที่นี่นะคะ ทุกคนถามว่าใช้น้ำยังไงใช่ไหมคะทุกคน คือที่นี่นะคะ ที่สวนยางของหนูนะคะ ก็จะมีเขาจะเรียกว่าเป็นน้ำซางนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำบ่อที่เขาใช้ในการให้ผู้คนขุดลงไปนะคะ ขุดลงไปจนเจอแหล่งน้ำในใต้ดินนั่นเองค่ะทุกคนเนาะ จากนั้นก็จะทำเป็นน้ำซางแล้วก็ทำเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้นะคะ ซึ่งสวนยางของน้องตุ๊กนะคะ ก็จะติดกับนานะคะ นาที่กำลังทำอยู่ติดกับนานะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบาย เพราะว่าเวลาคนที่แบบว่ามาทำไร่ทำนานะคะ จ้างคนมาหรือว่าแบบอยู่ในสวนยางก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกระต๊อบนะคะ ที่แบบพ่อก็มานอนเฝ้านะคะ เพราะว่าขโมยเยอะมากค่ะ ซึ่งหนูอะเวลาแม่จะบอกเลยว่าไปไหนต้องล็อกบ้านอะไรดีนะ หนูก็ถามว่าทำไมที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องอันนี้เลย แล้วแม่ก็บอกว่าคือช่วงเนี้ยคือแบบมันไม่ใช่ช่วงนี้หรอก คือที่ผ่านๆมา มันมีขโมย คือแบบว่า คือแค่เราไม่อยู่บ้านแป๊บเดียวแล้วถ้าเราไม่ล็อกประตูบ้านนะทุกคน ของก็จะหายค่ะ คือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นมูลค่าที่สามารถที่จะนำไปขายได้ มันก็จะหายค่ะทุกคน ฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องล็อกบ้านให้ดีๆ มอไซค์นะคะ คือก็หายค่ะ มอไซค์ก็หาย เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้ที่นาหรือว่าที่บ้านก็หาย ใช่ค่ะ คือไอ้ก้อนยางพาราสีขาวๆที่น้องตุ๊กถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย คือก็หายค่ะ ถ้าเราไม่มานอนเฝ้าก็คือหายค่ะ ขนาดพ่อสมศักดิ์มานอนเฝ้าก็ยังหายค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ทุกคน คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เวลาที่จะไปไหนอะไรก็ต้อง อ่ะ เซฟให้ดีๆ นะคะทุกคน ใช่ เพราะว่าขโมยเยอะจริงๆ เพราะว่าคือล่าสุดนะคะ ก็มีน้าสาวนะคะ ที่อยู่บ้านไกลจากหมู่บ้านนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาไปพิธีสู่ขวัญนะคะ ญาติพี่น้องแป๊บเดียวเอง พิธีสู่ขวัญมันก็แป๊บเดียวนะทุกคน มันไม่นานอะไรขนาดนั้น แล้วเขาก็ล็อกประตูบ้านอะไรอยู่แล้วแหละ แต่ว่าสิ่งที่หายไปคือโซลาร์เซลล์ค่ะ โซลาร์เซลล์ที่แบบมันอยู่นอกบ้านเนี่ย ก็หาย โดนขโมยไปค่ะ ซึ่งมันเป็นเวลาที่แป๊บเดียวเอง แต่ก็โดนขโมยไป และมันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็นตอนกลางคืนด้วย เป็นตอนกลางวันค่ะ ตอนนั้นก็หายจริงๆ โอ้ย น้องไทเกอร์ สีเกิบบูทเจ้าคือมางามแท้ เขาเรียกรองเท้าว่าอะไรคะ เขาเรียกบูท ระวัง ระวัง ไทเกอร์ บ่ขี้ดื้อเลยลูกนะ นี่ ยางพารานะคะ ยางพาราที่เป็นยางที่แบบเป็นของคนไทย ใช่ เอ้ย เป็นยางไทย แล้วก็ออกดีจริงๆ นะคะทุกคน ยางค่อนข้างที่จะออกดีมากๆ นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเวลาต้นยาง คือพ่อจะเป็นคนที่แบบว่าห่วง ไม่อยากแบบให้แม่กรีดยางเท่าไหร่ เพราะว่าแม่กรีดยางไม่สวย กรีดยางไม่สวยแล้วทำให้หน้ายางมันไม่สวยค่ะ พ่อก็เลยไม่ชอบค่ะ นี่ออกดีมากๆ เลย เห็นบ่ทุกคน แต่พ่อบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ พรุ่งนี้นู่นแหละถึงจะออก อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย เงินทองเงินคำเลยเด้นี่นะ เห็นบ่ หลายๆ คนก็ถามมาว่า เอ๊ะ น้องตุ๊กตาในสวนยางนี่มีงูเยอะไหม คำตอบก็คือ มีค่ะ มีเยอะด้วยนะคะ ตะคงตะขาบ แล้วก็แมงปงแมงป่อ พวกนี้เยอะมากๆ นะคะทุกคน งูก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะ แล้วในสวนยางนี้หนูก็เคยเจองูเห่ามารอบหนึ่งแล้วค่ะ ใช่ ประสบการณ์ที่แบบว่า หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวงูนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันแบบมาตอดมากัดมาอะไรหรอกค่ะ เพราะมันมีพิษ แต่ว่ามาฉกพวกเนี้ยก็ไม่ได้อยากให้มันมาฉก แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นแล้วถ้าสมมติว่ามันตายไปแล้ว หรือว่ามันไม่มีพิษเนี่ย สามารถจับได้ไหม น้องเตงกล้าจับค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ได้แบบกลัวอะไรขนาดนั้น แต่กล้าจับนะคะทุกคน แต่ก็จะมีเหยืองๆ ในตัวนิดนึงนะคะ แม่ก็เจอประมาณสองสามครั้งนี่แหละนะคะ ที่เป็นงูเห่านะคะ ส่วนยกเว้นงูอื่น ถ้าเป็นงูอื่นๆ นี่คือเยอะกว่านี้ เจอมาบ่อยมากค่ะ ฮะ
ตอนก็ไปเล่นขี้ตมกับพ่อก็เห็นตัวงูสีเขียว
สีเขียวอยู่ไส
มันแต่กัดมือก็อยู่นี่นะ
กัดอยู่ไส
กัดอยู่นี่เด้
ไส
นี่เด้
ถ้าเป็นงูเขียวนี่คือแบบ มันคือมันไม่ได้กลัวแต่มันทำให้ตกใจอะ คือส่วนมากทำให้ตกใจคือเพื่อนค่ะ วันนั้นที่หนูไปไทยใช่ไหมคะ แล้วแบบเป็นช่วงที่แบบไปหลงทางในช่วงที่แบบว่าอยู่ในชานเมืองของอยุธยาใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ไปดูหน่อไม้ว่า เออ ถ้ามีหน่อไม้ไหมจะเอาไปกินอะไรประมาณนี้ แล้วไปเจองู คือหนูไม่ได้ตกใจหรือไม่ได้กลัวงู แต่สิ่งที่ตกใจคือตกใจเพื่อน ตกใจพี่คิมที่พี่คิมกรี๊ดเสียงดังมากค่ะ จริงๆ <laughs> ไม่ได้กลัวขนาดนั้น คือแบบตกใจที่เพื่อนนะกรี๊ดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นน้องชายนะคะ น้องไทเกอร์นะคะ ไม่ใช่ลูกนะคะ ไม่ใช่ลูกนะคะ น้องชายจริงๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วหน้าก็ไม่ได้ตรงไม่ได้แต่งด้วยนะคะ หน้าสดมากๆเลย แต่ก็หวังว่ากล้องมันจะช่วยได้นะคะ แหม อันนั้นเป็นน้ำกรดที่ใช้ในการหยอดยางพาราค่ะ ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรอยู่นะคะทุกคน แม่ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ โอเคทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะ ยางไทยออกดีมากนะคะ ยาง 251 นะคะ ยาง 251 ยางไทยนะคะ ที่มาปลูกในลาวก็ มันแล้วแต่สถานที่ แล้วแต่ดิน แล้วแต่อะไรด้วย มันแล้วแต่หลายๆอย่างนะคะ แล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเตงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ซึ่ง ณ ปัจจุบันนี้อยากจะบอกทุกคนเลยว่า ก็ยางพาราไทยนะคะ ถือว่าเป็นยอดฮิตในลาวในตอนนี้มากๆ เพราะว่าออกดีนะคะทุกคน มันออกดีกว่ายางจีนนั่นเองค่ะ ก็คนลาวก็เลยนิยมนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อสมศักดิ์นะคะ ที่แบบให้ความรู้หลายๆคนในการเรื่องของต้นยางด้วย แล้วก็พ่อเองก็เก่งมากๆเรื่องของการกรีดยางพารา เพราะว่าพ่อก็เคยกรีดยางที่ประเทศไทยมาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เลยได้เรียนรู้ แล้วก็พ่อกับแม่ก็มีประสบการณ์ที่เคยไปรับจ้างกรีดยางที่จังหวัดหนองคายด้วยนะคะ แล้วหนูเองก็เคยไปในช่วงตอนเป็นเด็กด้วยค่ะ แต่โตมาแล้วก็มียางกรีดเป็นของตัวเองก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปรับจ้างของคนอื่น แล้วก็จะได้ไม่ต้องหารครึ่งตังค์ด้วย คือหลายๆคนถามว่า เอ้า แล้วเวลาที่แบบไปรับจ้างกรีดยางของคนอื่นเนี่ย คือมันเขาคิดตังค์กันยังไงใช่ไหมคะ คือเวลาคิดตังค์ใช่ไหมคะ เวลาเราขายครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะหารครึ่งกับเจ้าของสวน เช่นได้ประมาณ 5 ล้านกีบ ก็หารครึ่งกับเจ้าของสวน ก็จะได้คนละประมาณ 2,500,000 กีบค่ะ อันนี้คิดเป็นเงินกีบให้แล้วนะคะ ก็เหมือนสมมติว่าได้ 40,000 ก็หารครึ่งกันคนละ 20,000 อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วส่วนอีกเรื่องนะคะทุกคนก็คือว่าถ้าสมมติว่าซื้อพวกคงพวกของอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของสวนค่ะ แต่ถ้าเรามียางเป็นของตัวเองก็จะง่ายแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องไปหารครึ่งกับใครนะคะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับยางพาราที่เป็นยางไทยแล้วมาปลูกในลาวเป็นยังไง ออกดีไหม คนนิยมมากแค่ไหนก็ตามที่พูดเลยค่ะ ไทเกอร์บายบายคลิปแน่ ไทเกอร์บายบาย โอเค เดี๋ยวน้องเต้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย